สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกินนะคะ นี่มะละกอรสขูดไว้แล้ว ก็จะเป็นเครื่องเคียงค่ะ มีมะกอกด้วยอยู่หน่อยนึงนะเนี่ย เหลือลูกสุดท้ายเนี่ย เหลืออันนี้แหละ <laughs> เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองก็เอามาอยู่ เอามาจากเมืองไทยค่ะ เอ่อ อย่าตกใจนะ เพราะว่ารถมีแต่ครกแบบนี้ค่ะ ครกยาวมันแตกแล้วค่ะ <laughs> กำลังหาซื้อใหม่อยู่ค่ะ แต่ว่ายังหาไม่ได้เลย ถั่วนะคะ ถั่วที่บ้านค่ะ นี่เป็นถั่วของสเปน <laughs> จะเป็นแบบนี้ แบนๆ ใส่ไปด้วยหน่อยนึง นี่มะเขือ รู้สึกว่าตำส้มตำจะใส่ครบสูตรเลยนะ มีครบแบบว่า อ่า บ้านเราอะของบ้านเราครบเลยอะไรประมาณเนี้ย อุ๊ย เสียงดัง มันคงจะอร่อยน่าดู นี่ก็มะเขือเทศที่บ้านนะคะ มะกอกมันเป็นแบบว่าเอามาแช่แข็งนะ ใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยค่ะ รสชาติมันก็ไม่ได้แบบว่าผิดแปลกไปมากมายนะ ก็ยังโอเคค่ะเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันจะฉ่ำน้ำไปแค่นั้นเองอะค่ะ แต่มันก็อร่อย <laughs> ครกมันเล็ก เริ่มเต็มค่ะ ก็นี่ ก็จะใส่หอยดองด้วย เห็นไหมหอยดอง แบบว่ามันโดนมากเลยนะเนี่ย ใส่ไปอลังการเลย <laughs> พอไหม แล้วก็ปูดองของรสเองค่ะ ที่รสทำนะ เอา เริ่มจะหมดแล้วค่ะปู สงสัยต้องไปหาปูมาดองใหม่แล้วค่ะ ตำกินบ่อย อืมใส่ให้หมด เก็บมาใหม่ นี่ล้นเลย นี่เราใส่ปลาร้านะคะ ด้วยหน่อยนึง เดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆ ว่ามันเต็มขนาดไหน ดูสิคะ ล้นเลย ใส่มะละกอไปนี่ กระเด็นออกมาเลยมั้งเนี่ย อืม หอมมากเลยค่ะ ไหนขอชิมหน่อยนะ พูดถึงมันก็ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะขามในหอยดองไปด้วยอะค่ะ เราเป็นคนกินส้มตำที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็อร่อยแล้วนะ ขอใส่เส้นมะละกอ อุ้ย พูดถึงเอา คลุกเคล้ามันก็ได้แล้วเนาะ อืม ไหลๆ <laughs> หอยดอง อุ้ยกระเด็น เอา ขอชิมอีกรอบ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ไว้ตำครั้งต่อไป มะละกอที่เขาให้มาค่ะ มันก็กรอบอยู่นะ ตำหนึ่งลูกหนึ่งนี้ได้ประมาณสองครั้งอะค่ะ เนี่ย ลูกหนึ่ง แล้วก็ยังเหลือในนี้อีกนะคะ ได้อีกรอบหนึ่งด้วย สีสันมันไม่ค่อยเผ็ดนะ ดูๆแล้วเนี่ย ใส่พริกไปห้าเม็ดค่ะ กลัวเผ็ดมาก โอเค ไปกินกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินคู่กับขนมจีนนะคะ นี่ต้มเส้นขนมจีนแล้วด้วย มีเมนูเพิ่มขึ้นมาค่ะ นี่หอย หอยแมงภู่ดองนะคะ แล้วก็นี่พริกดองค่ะ เป็นพริกดองนะคะ ออกเปรี้ยวๆ เพราะว่าที่นี่เขาจะดองใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ไอ้หิว อยากกินมากเลยค่ะ ส้มตำ อืม ส้มตำรวมหมดเลยค่ะ ทั้งหอยดอง ทั้งปูดอง ใส่ปลาร้าด้วย โอ้ ครบสูตรค่ะ มีหอยดองนะคะ อร่อยอ่ะ อ้าวนี่ปูที่เราดอง อร่อยอ่ะ หอยดองอ่ะมันได้รสชาติพอดีเลยค่ะเพราะว่า พอใส่มะขามเปียกไว้ใช่ไหมคะมัน มันเปรี้ยวได้ที่กำลังดีเลยค่ะ พริกดองค่ะ อร่อย ใส่มะกอกลงไปมันก็หวานดีอ่ะ อืม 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 ใส่พริกไป <coughs> ห้าเม็ดได้แล้วค่ะ มันแบบว่าไม่เผ็ดทรมานดีอะ <laughs> ปูดอง ใกล้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องลงไปเก็บ อืมอร่อย อร่อยหมดเลยหอยดองก็อร่อยปูดองก็อร่อย อืม อร่อย ให้มะกอก อืม ไอ้ หอยดองก็อร่อยนะ หอยของที่นี่ค่ะนะ เหมียวขาวดำค่ะ เจอคู่เลย อร่อย อร่อย อืมเกลี้ยง เกลี้ยงเลย หอยแมลงภู่ดองที่นี่เขาจะใส่ไอ้เนี่ยค่ะน้ำมันแดงๆด้วยนะ เห็นไหมคะ <coughs> เหมือนเป็นไอ้ ปาปริก้าค่ะ แต่ปาปริก้ารสหวานนะ อืม ส้มตำอร่อยอ่ะ เริ่มอิ่ม เริ่มแน่น เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยค่ะ โอ้ย ไอ้แมวตัวเนี้ยค่ะ มันชอบมาหากินที่บ้านใช่ไหมคะ แต่มันชอบกัดต้มยำอะค่ะ เลยไม่อยากให้มันกินข้าวเลย ปกติจะให้กินข้าวประจำ แมวที่มากินข้าวที่บ้านเนี่ยจะมีประมาณสี่ตัวค่ะ แมวคนอื่นนะ อืมกินเกลี้ยง อร่อย อืม ต้มยำตื่นแล้ว อืม หมดแล้วค่ะ อิ่มแล้วด้วย นั่นมาก อาย โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันนะ กินหมดแล้วค่ะ นี่เรียบร้อย หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย